หลังจากนี้ไปหุ้นส่วนจับตามองให้ดีหลังจากการเลือกตั้งแล้วเสร็จคือหลังวันที่ 14 มีนาคมขอไปฮะ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 เนี่ยเป็นต้นไปแน่นอนฮะหนังสือเตือนอย่างเป็นทางการมี 2 กรณีคือ 1 ห้ามนำพระมหากษัตริย์ไปทำการหาเสียง 2 เรื่องของการโฆษณาเกินจริง 3 นะครับที่เกี่ยวข้องและเป็นจุดเด่นสำคัญคือการครอบงำพรรคการเมือง สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะฮะผมก็นำความจริงมาให้หุ้นส่วนได้ทราบความจริงมีหนึ่งเดียวเขาท้าบอกให้ไปเปิดพระดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวเปิดได้เลยเปิดได้เลยอ๋อผมก็เปิดให้ดูแล้วกันนะในหลวงก็พูดอีกอย่างหนึ่งแต่เขาพูดอีกอย่างหนึ่งพยายามตีความ เพื่อให้ก่อเกิดกับประโยชน์ตัวเองสูงสุดเพื่อริดรอนพระราชอำนาจและก็ริดรอนนะฮะช่วยเหลือผู้กระทำความผิด ในมาตรา 112 นั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะฮะช่วงนี้ผมยังคงเดินทางอยู่ นะครับก็มาถ่ายนอกสถานที่กันวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของก้าวไกลนะฮะเพชรก้าวไกล ทราบว่าเป็นโฆษกของทางก้าวไกลเนี่ยได้ออกมาปราศัยในนามของพรรคก้าวไกล เรียกร้องให้มีการแก้ไขปัญหามาตรา 112 นะครับเจี๊ยบก็ไป เสวนาไปปราศัยในหลายเวทีก็ออกมาโวยวายว่าตัวเองเนี่ยนะไปดีเบตกับใครก็แพ้ นะซึ่งเพชรก็บอกว่า พระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 เนี่ยทรงมีพระดำรัสว่าห้ามใช้มาตรา 112 กับประชาชน ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วไปดูข้อเท็จจริงและพระดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9
เป็นแค่มาริกาจะมีกฎหมายหมิ่นประมาทดูแลฉันเลยอ่ะ
ฮะ
แล้วทำไมสถาบันสำคัญของชาติจะไม่มีกฎหมายคุ้มครองดูแล
ครับ
ไม่งั้นก็เท่ากันหมดอะดิ
อืม
ดิฉันไปปุ๊บเนี่ยสมมติว่าคุณเข้าวัดอ่ะคุณไปตบหัวพระก็ได้เหรอถ้างั้นอ่ะ
ครับ
แล้วคุณก็โดนนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าดังนั้นเนี่ยประเทศนี้เราเป็นประเทศที่สังคมที่มีอารยธรรมและมีวิถีและมีวัฒนธรรมดังนั้นกรณีที่จะมีกฎหมายเพื่อที่จะคุ้มครองดูแลกันให้อยู่ร่วมกันในสังคม
เออเออ อ่า ครับ ครับ
ท่ามกลางความแตกต่างหลากหลายทั้งทางเพศทั้งทางความคิดทั้งต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จำเป็น
อืม ครับ
ขณะเดียวกันไปฝรั่งเศสเขาก็มีกฎหมายที่จำเป็นต่อประเทศเขาอเมริกามีกฎหมายคุ้มครองผู้นำเหมือนกัน
อืม
ลองไปด่าพ่อโอบามาที่สมัยก่อนอะ
ครับ
เคยมีคนไปหมิ่นประมาทภรรยาของโอบามาเขาก็ขึ้นโรงพักเหมือนกัน
อ่า
ถามหน่อยว่าถ้าเกิดไม่มีกฎหมาย112เนี่ย
ครับ
ถามว่าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งจะเดินขึ้นโรงพักแจ้งความคุณอมรัตน์ไหม
อืม
ก็ไม่เดินนี่ไม่เสด็จนี่เพราะฉะนั้นก็ชัดเจนว่ามันต้องมีกฎหมายที่ดูแล
อืม อ่า
สิ่งที่มันเป็นความมั่นคงอย่างนี้
ครับ เขา
มีโทษจำคุกไม่สูงขนาดนี้มีโทษจำคุกไม่สูงขนาดนี้เขียนแค่ว่าอาฆาตมาตร้ายหลังจากนั้นครับมีการแก้ไขกฎหมายเพิ่มคำว่าหมิ่นประมาทและอาฆาตมาตร้าย เพิ่มบทลงโทษจาก 3 ปีเป็น 15 ปีนะครับวันนี้เมื่อแก้ไขเพิ่มโทษได้เราจึงคิดว่าในเมื่อมันแก้ไขเพิ่มโทษได้ยุคสมัยเปลี่ยนไปไม่อยากให้ใครดึงสถาบันเข้ามาข้องเกี่ยวไม่อยากให้ใครในหลวงรัชกาลที่ 9 ถ้าใครบอกรักเจ้านะครับในหลวงรัชกาลที่ 9 สมัยคุณทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีได้ตรัสไว้ในวันก่อนเฉลิมพระชนมพรรษานะครับบอกว่าอย่าใช้ 112 กับประชาชนเพราะเมื่อฟ้อง 112 กับประชาชนแล้วคนที่เสียหายที่สุดคือข้าพเจ้าคือในหลวงถ้าใครจะว่าในหลวงปล่อยก็ว่าไปสุดท้ายสังคมจะเป็นคนตัดสินเองว่าใครถูกใครผิดเราอย่าไปใช้ 112 เพราะคนที่เดือดร้อนที่สุดคือเจ้าคือข้าพเจ้านี่คือคำพูดของในหลวงรัชกาลที่ 9 ถ้าใครไม่เชื่อนะครับไปเปิด YouTube ดูได้ถ้าในเมื่อเราบอกว่าเรารักเจ้านะครับเราก็ควรจะเชื่อในหลวงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้พรรคก้าวไกลมีนโยบายในการที่จะแก้ไขมาตรา 112 มาตรา 112 ยังสามารถใช้ปกป้องพระมหากษัตริย์ได้แต่ทุกวันนี้นะครับเรามีคนใช้เพื่อแก้กันเพื่อแจ้งกันนะครับโทษจำคุกสูงกว่าไม่น่าเชื่อนะครับโทษจำคุกสูงกว่าคนฆ่าคนตาย 3-15 ปีเราจึงบอกว่าควรจะลดครับให้เหลือเพียงแค่1 ปีเท่านั้นและในอนาคตคนที่จะต้องแจ้งได้ควรจะต้องเป็นนายกรัฐมนตรี
เรื่องปกติธรรมดากฎหมายฉบับธรรมดาธรรมดามาตรา 112 มันคือกฎหมายอาญาใครเป็นคนเขียนกฎหมายเทวดาหรือว่าพวกเราคะ ไม่มีคนบนฟ้ามีแต่ประชาเสมอหน้ากันพวกเราเขียนกฎหมายเพื่อให้แก้ได้ถ้ามันไม่ทันสมัยต้องเปลี่ยนแปลงปรับปรุงได้ใช่ไหมคะพี่น้อง แล้วถ้าไม่ให้เปลี่ยนแปลงไม่ให้ปรับปรุงให้มันเป็นตามประยุกต์สมัยมันก็ควรจะถูกยกเลิกไปใช่ไหมพี่น้อง
รายละเอียดกันนะครับคุณปิยบุตรเนี่ยเสนอว่าให้รื้อรัฐธรรมนูญปี 60 ในหมวด 2 ที่เป็นสถาบันพระมหากษัตริย์ออกให้หมดมาตราหนึ่งที่คุณปิยบุตรยกเลิกเลยคือมาตรา 6 ครับมาตรา 6 เนี่ยเขียนไว้ว่าองค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆมิได้แล้วเจตนาของคุณปิยบุตรคุณปิยบุตรเขียนเจตนาไว้ว่าต้องการยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 พร้อมกับยกเลิกความผิดอาญาฐานหมิ่นประมาทดูหมิ่นทั้งระบบตั้งแต่ประมุขของรัฐต่างประเทศเอกอัครราชทูตศาลเจ้าพนักงานบุคคลทั่วไปให้เป็นเรื่องละเมิดที่ผู้เสียหายไปเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนทางแพ่งผมขอถามว่าข้อหนึ่งนะครับนะมาตรา 6 เนี่ยนะครับของรัฐธรรมนูญเนี่ยอยู่มาตั้งแต่ 175 จนทุกวันนี้อยู่ๆคุณปิยบุตรจะมายกเลิกเป็นการลดทอนด้อยค่าสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งมาตรานี้เป็นแม่บทของประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยทรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้นี่เรากำลังสร้างสังคมซึ่งจะเต็มไปด้วยการบูลลี่ด่าทอต่อไปเนี่ยนะครับคนจะด่าตั้งแต่สถาบันพระมหากษัตริย์ประมุขต่างประเทศเอกอัครราชทูตด่าตุลาการศาลด่าเจ้าพนักงานด่าทุกคนด่ากันอย่างสนุกสนานเมามันมากจะเป็นสังคมบ้าน้ำลายบูลลี่กันไม่จบใช่ไหมครับเราต้องการสังคม
หยุด วาทกรรมที่บอกว่ากฎหมายมาตรา 112 สามารถใช้กลั่นแกล้งทางการเมืองกันได้ ถ้าอย่างนั้นยายขินรบกวนคนที่เห็นต่างทางการเมือง ช่วยกลั่นแกล้งยายขินทีสิคะ แจ้งข้อหามาตรา 112 ยายขินทีสิคะ ยายก็อยากรู้จริงๆค่ะ ว่ามันจะสามารถใช้กลั่นแกล้งทางการเมืองกันได้จริงหรือไม่ กรรมคือการกระทำค่ะ เพราะว่ามันมีคนที่ด่าทอสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยถ้อยคำหยาบคายมีอยู่จริง มีการเผาพระบรมฉายาลักษณ์มีอยู่จริง มีการทำโพลในลักษณะดูหมิ่นหมิ่นประมาทสถาบันพระมหากษัตริย์มีอยู่จริง และไม่มีใครกลั่นแกล้งกันได้ ถ้าไม่มีการกระทำต่างๆเหล่านี้นะคะ
ขอเปิดเผยว่า
ที่สำคัญ
วิจารณ์ตัวเองได้ ว่าบางทีก็อาจจะผิด แต่ให้รู้ว่าผิด ถ้า เขาบอกว่า วิจารณ์พระเจ้าอยู่หัวว่าผิดให้ขอทราบว่าผิดตรงไหน ถ้าไม่ทราบ เดือดร้อน ฉะนั้นก็ ที่ บอกว่าการวิจารณ์ เรียกว่าละเมิด พระมหากษัตริย์ ละเมิด ให้ละเมิดได้แต่ถ้าเขาละเมิดผิด เขาก็ ถูก ประชาชน บอม คือเป็นเรื่องของ ขอให้รู้ว่าเขาวิจารณ์อย่างไรถ้าเขาวิจารณ์ถูกเขาไม่ว่า แต่ถ้าว่าวิจารณ์ผิด ไม่ดี แต่เมื่อบอกว่าไม่ให้วิจารณ์ ไม่ให้ ละเมิดไม่ได้เพราะรัฐธรรมนูญว่าอย่างนั้น ก็ลงท้ายก็เลย พระมหากษัตริย์ก็เลยลำบากแย่อยู่ในฐานะลำบากเพราะแสดงให้เห็นว่าถ้าไม่ให้วิจารณ์ ก็หมายความว่าพระเจ้าอยู่หัวนี้ มันต้องวิจารณ์ต้อง ละเมิด แล้วไม่ให้ละเมิด พระเจ้าอยู่หัวเสีย พระเจ้าอยู่หัวเป็นคนไม่ดี ซึ่งถ้าคนไทยด้วยกัน ก็หนึ่งไม่กล้าสอง ไม่ เอ็นดูพระเจ้าอยู่หัวไม่ อยากละเมิด แต่มี ฝ่ายชาวต่างประเทศ มีบ่อยๆละเมิด พระเจ้าอยู่หัว ละเมิด The King แล้วก็หัวเราะเยาะว่า The King เนี่ย The King ของ Thailand King ของยุโรป King ของพวกคนไทยทั้งหลายเนี่ยเป็นคนแย่ ละเมิดไม่ได้ ในที่สุด ถ้าละเมิดไม่ได้ ก็เป็นคนเสียเป็นคนที่เสีย ฉะนั้นก็ บางโอกาสก็ขอให้ละเมิด จะได้รู้กัน ว่า ใครดีใครไม่ดี นี่พูดเลยเถิดพูดมากไป แต่ว่าคนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่ต้องกลัว เพราะว่าไม่ได้มีความผิด คนที่นึกว่ามีความผิดพยักหน้า พยักหน้าว่ามีความผิดจริงๆ ความที่เขาไม่มีความผิด คนที่มาก่อนมีความผิด แล้วตัวที่คนที่พยักหน้าเนี่ยไม่ได้แก้ไข ผิดตรงนี้ ไม่ได้แก้ไข หลบความรับผิดชอบ มันเป็นอย่างนั้น คือมัน ในเมืองไทยนี่ คนไหนที่ ทำอะไร ไม่เคยเข้าร่องเข้ารอย ก็ลาออก ลาออกแล้วไม่มีอะไรผิดเลย แม้จะทำอะไรผิดอย่างมากๆถ้าเป็นข้าราชการ ก็เรียกเข้า กระทรวง เข้ากระทรวงเข้ากรุงเทพ แล้วก็ หมดเรื่อง นานๆที่มีเข้าคุก นี่ พูดอย่างนี้ชักจะ หนัก ใช้คำว่า เรียกเข้ากรุงเทพแล้วเข้าคุก แต่มี ที่เกิดเรื่องเข้าคุก แต่ยังไงก็ตามเข้าคุกแล้ว ถ้าเป็นการละเมิด พระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์เองเดือดร้อน เดือดร้อนหลายทางทางหนึ่ง ต่างประเทศก็บอก เมืองไทยนี่ พูดวิจารณ์ พระมหากษัตริย์ไม่ได้ ว่าวิจารณ์ไม่ได้ก็ เข้าคุก มีที่เข้าคุก เดือดร้อนกับพระมหากษัตริย์ ต้องบอกว่าเข้าคุกแล้วต้องให้อภัย บางทีเขาด่าเราอย่างหนักๆด่าเราอย่างหนักฝรั่งเขา บอกว่า ในเมืองไทยนี่ พระมหากษัตริย์ถูกด่าเข้าคุก ที่จริงควรจะเข้าคุก แต่ว่า เพราะฝรั่งบอกอย่างนั้นก็ไม่ให้เข้า ไม่มีใครกล้าเอาคนที่ด่าพระมหากษัตริย์ เข้าคุกเพราะพระมหากษัตริย์เดือดร้อน เขาหาว่าพระมหากษัตริย์ เป็นคนที่ ไม่ดี อย่างน้อยๆที่สุดก็เป็นคนที่จักจี้ คือจักจี้ ใครมาว่าอะไรสักนิด ก็ บอกให้เข้าคุกที่จริงพระมหากษัตริย์ไม่เคยบอกให้เข้าคุก ตั้งแต่สมัย ราชการก่อนๆเป็นกบฏ ก็ ยังไม่จับใส่คุก ไม่ลงโทษ รัชกาลที่6ท่านไม่ลงโทษ ไม่ได้ลงโทษ ผู้ที่เป็นกบฏ มาจนกระทั่งถึง ต่อมา รัชกาลที่9เนี่ย ใครเป็นกบฏ ซึ่งก็ไม่เคยมีแท้ๆ ที่จริงก็ ทำแบบนี้ไม่ให้เข้าคุก ให้ ปล่อย หรือถ้าเข้าคุกแล้วก็ให้ปล่อยถ้าไม่เข้าคุกก็ ไม่ฟ้อง เพราะว่าเดือดร้อน ผู้ที่ถูกด่า เป็นคนที่เดือดร้อน อย่าง ที่ถูกที่ คนที่ละเมิด พระมหากษัตริย์ นั่นน่ะแล้วก็ ถูกทำโทษ ไม่ใช่คนนั้นเดือดร้อน พระมหากษัตริย์ เดือดร้อน อันนี้ก็แปลก คราวนี้นักกฎหมายก็ชอบ ให้ฟ้องให้จับเข้าคุก อันนี้ นักกฎหมายก็สอนนายก บอกว่าต้อง ฟ้อง ต้องลงโทษ ก็ นี่ขอสอนนายกว่า ใคร บอกว่าให้ลงโทษอย่าลงโทษเขา ลงโทษไม่ดีลงท้าย ไม่ใช่นายกเดือดร้อน แต่ พระมหากษัตริย์เดือดร้อน อาจจะอยากให้พระมหากษัตริย์เดือดร้อนไหมไม่รู้นะ เขาทำผิดเขาด่าใน เขาด่า พระมหากษัตริย์เพื่อที่จะให้พระมหากษัตริย์เดือดร้อนแล้วเดือดร้อนจริงๆเพราะว่าใครมาด่าเราชอบไหม ไม่ชอบ แต่ว่า ถ้านายกเกิดให้ลงโทษ แย่เลย แล้วนักกฎหมายต่างๆก็จะให้ลงโทษ คนที่ด่า คนที่ด่า พระมหากษัตริย์ ทำไปทำมาเลย จะต้องเอาว่าเขาด่านายก ถ้าด่านายก นายกเดือดร้อนไหม ไม่ควรจะเดือดร้อน แต่ถ้าด่านายก พระมหากษัตริย์ก็ไม่เดือดร้อน เพราะว่า เป็นเรื่องของนายก แต่ถ้าเขาด่าพระมหากษัตริย์ นายกเดือดร้อน เพราะว่า ต้องเป็นคนจัดการ มันยุ่งอย่างนี้ กฎหมาย แล้ว ก็สอนนายกไว้อย่างนั้นนะ สอนนายกว่า ใครมาด่าเราเราต้องด่าเขา มันไม่ดีนี่พูดชักจะไม่ดี เพราะว่า ชักจะเป็นส่วนตัว แต่ว่าเราเองก็ไม่ขอ บอกว่า ควรจะทำอะไร ควรจะรู้นักกฎหมายก็ต้องรู้ ว่าทำอะไรถูกอะไรผิด ไม่ต้องพูดทุกวันทุกวันทุกวัน ที่จริงเขาไม่ได้พูดทุกวันแต่เขา ทำเทปเอาไว้ หรือทำ DVD แล้วก็แจกทั่ว ให้ ลงท้ายคนก็ฟังดูเขาเอื่อมกันนะ ที่ไปแก้ตัวแทนนายก วันนี้เราขึ้นมานี่ เราแก้ตัวแทนนายก บอกว่านายกไม่ผิด นายกทำได้ทุกอย่าง
เราคงเห็นเชิงพฤติกรรมแล้วนะครับ แล้วก็เห็นชัดเจนว่าพระดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวนะครับในรัชกาลที่ 9 ซึ่งตอนนั้นทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยทักษิณแทบจะเอา หน้ามุดแผ่นดินหนีเลย นะครับ ในหลวงก็ใช้พระดำรัสนะครับที่บ่งบอกให้เห็นว่าใครที่กระทำความผิดตามมาตรา 112 นะครับเหยียดหยามดูหมิ่นพระมหากษัตริย์ ก็ต้องถูกดำเนินคดี นะฮะซึ่งเรื่องนี้ก็คงมีความชัดเจนแต่มีการนำเรื่องนี้ไปทำการบิดเบือนข้อเท็จจริงบิดเบือนพระดำรัสและที่สำคัญนะครับ ปัจจุบันเราอยู่ในฐานะประมุขของรัฐที่เป็นรัชกาลที่ 10นะครับไม่ได้เป็นรัชกาลที่9นะครับและพระดำรัสปัจจุบันนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมทรงมีพระดำรัส นะครับตามที่หุ้นส่วนได้ยินกันแต่ประเด็นที่น่าสนใจมีมากกว่านั้น ที่ผมบอกว่าประเด็นที่น่าสนใจมีมากกว่านั้นเนี่ยคือเรื่องอะไร ที่ผ่านมาวันที่ 10 มีนาคมพุทธศักราช 2566 คณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้มีหนังสือเตือนอย่างเป็นทางการหลังจากที่นายไตรรงค์สุวรรณคีรี นะครับได้ปราศัยเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์บนเวทีของพรรครวมไทยสร้างชาติ นะครับซึ่งตอนนั้นก็เกิดก่อนกฤษฎีกาการเลือกตั้ง คณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีการทำหนังสือเป็นทางการว่าการกระทำที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์นำไปหาเสียงเนี่ยกระทำไม่ได้ ซึ่งอ้างอิงนะจากข้อมูลของ iLaw ก็มาอ้างอิง นะครับระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้งมาตรา 73 และมาตรา 75 นะครับระบุว่าการนำเรื่องราวของสถาบันพระมหากษัตริย์มาทำการหาเสียงเป็นการมิบังควร นะกระทำไม่ได้มีโทษจำคุก 6 เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทนะครับนี่คือส่วนสำคัญแหละ นะครับนั่นหมายความว่าหลังจากนี้ไปหุ้นส่วนจับตามองให้ดีหลังจากการเลือกตั้งแล้วเสร็จคือหลังวันที่ 14 มีนาคมขอไปฮะ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 เนี่ยเป็นต้นไป แน่นอนฮะหนังสือเตือนอย่างเป็นทางการมี 2 กรณีคือ 1 ห้ามนำพระมหากษัตริย์ไปทำการหาเสียง 2 เรื่องของการโฆษณาเกินจริง 3 นะครับที่เกี่ยวข้องและเป็นจุดเด่นสำคัญคือการครอบงำพรรคการเมือง สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะฮะผมก็นำความจริงมาให้หุ้นส่วนได้ทราบความจริงมีหนึ่งเดียวเขาท้าบอกให้ไปเปิดพระดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวเปิดได้เลยเปิดได้เลยอ๋อผมก็เปิดให้ดูแล้วกันนะในหลวงก็พูดอีกอย่างหนึ่งแต่เขาพูดอีกอย่างหนึ่งพยายามตีความ เพื่อให้ก่อเกิดกับประโยชน์ตัวเองสูงสุดเพื่อริดรอนพระราชอำนาจและก็ริดรอนนะฮะช่วยเหลือผู้กระทำความผิด ในมาตรา 112 นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทุกอย่างก้าวที่พระองค์ทรงก้าวพระบาท ทุกหยดหยาดพระเสโทที่รินไหล เพื่อฟ้าเพื่อดินหรือเพื่อใคร หากไม่ใช่ เพื่อคนไทยเพื่อปวงประชา ต่อจากนี้เราจะก้าวตามรอยพระบาท จะไม่คลาดขยาดกลัวความชั่วช้า ก้าวไปทำแต่ความดีมีศรัทธา ก้าวยังกล้าไปด้วยกันไม่หวั่นไหว แผ่นดินไทยคงร่มเย็น เป็นสุขกว่านี้ ถ้าน้องพี่ ทุกหนแห่งร่วมแรงร่วมใจ ก้าวไปตามรอยพระบาทตลอดไป เทิดทูนองค์พระภูมิพลไว้ตลอดกาล ถึงวันนี้จะไม่มีพระองค์อีกแล้วแต่ยังทรงเป็นดวงแก้วสถิตเพลิดเพลิวอยู่ในหัวใจ ขอปฏิญาณจวบจนวันชีพสลายก้าวตามรอยพระบาทไปเพื่อแผ่นดินไทยเพื่อพระราชา ขอปฏิญาณจวบจนวันชีพสลาย จะก้าวตามรอยพระบาทไป เพื่อแผ่นดินไทย
ถ้า ไม่สามัคคีกัน ไม่ปรองดองกัน ประเทศชาติล่ม เมื่อล่ม เราจะไปอยู่ที่ไหน
เพื่อพระราชา